อยากเล่นอยากอยาก
อันนี้อยู่ในกระเช้าครับกำลังขึ้น ไปที่ คลาย Matterhorn ฝรั่งเต็มจะเห็นได้ว่าฝรั่งบ้าโทรศัพท์ครับขึ้นมายังโทรอีกครับ สงสัยแม่ยายเสีย
นี่ไงในหนังอะแอม
หนังอะไร
ในหนังอะที่เดินหิมะเขาก็ต้องลากเอาเชือกจูงกันสามคนเว้ย
อ๋อเชือกผูก
อันนี้เป็น glacier ใช่ไหม ทาน้ำแข็ง
ไหน เนี่ยเหรอ
ใช่ปะ น่าจะใช่นะ
ไม่รู้อ่ะมันอยู่บนยอด
ตอนนั้นอ่ะ มีให้หนุนกองหนุน หนากัน มันโหมตัว
แย่งเร็วมาก
แกจะออกวันยังไงทำไมช้า